ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพริต้าอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็พักหลังมานี้นะคะพรก็ลงคลิปแต่งหน้าไปเยอะเลยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพรได้นะคะ พรลงไปเยอะมากเลยเนาะ แต่วันนี้นะคะพรจะมาพูดถึงเรื่องลับๆฉบับผู้หญิงผู้หญิงของเรานะคะ ก็ใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ เป็นผู้ชายก็อาจจะปิดคลิปนี้ไปก่อนนะคะ หรืออาจจะชวนแฟนมาดูนะคะ โอเคนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ไม่รอช้าเนาะ ก็พักหลังนี้นะคะ พรก็ได้สังเกตตัวเองนะคะ ว่าเอ้ย เราอะมีอาการตกขาวเยอะขึ้นนะคะ แล้วบางทีมันก็มีกลิ่นนะทุกคน พรเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่เป็นผู้หญิงนะแล้วที่ดูอยู่นะคะ ก็มีอาการเดียวกับพรหรือว่ามีปัญหาด้านนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วอาการตกขาวมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะก็คือผู้หญิงทุกคนจะมีอาการตกขาวเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะพรก็เลยเริ่มที่จะไปเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นนะคะ แล้วในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยมันก็บอกว่านะคะ อาการตกขาวอ่ะมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงทุกคนนะคะแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนสีจากสีขาวขุ่นไปเป็นสีแบบสีเหลือง สีม่วง สีอมชมพู สีเทาๆอย่างเงี้ย คือมันเริ่มผิดปกติแล้วนะคะ แล้วถ้ามันยิ่งมีกลิ่นด้วยนะคะ นั่นคือสัญญาณว่าน้องสาวเรากำลังมีปัญหานะคะ ซึ่งมันก็เกิดจากแบคทีเรียหรือสิ่งสกปรกต่างๆ หรือแม้กระทั่งเชื้อราในน้องสาวเรานะคะ แล้วพรก็เข้าไปดูนะคะว่ามันจะมีวิธีไหนหรือว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะคะ ที่จะทำให้ปัญหานี้หมดไปเนาะพรก็ไปเจอ Product มาตัวหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่า ISTER นะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือนเจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น แต่หลายๆ คนก็คงจะแบบว่าคิดว่าเอ้ยมันคือทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นภายนอกหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเจลที่เข้าไปทำความสะอาดล้ำลึกข้างในน้องสาวเราเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น หรือน้องสาวของเรามากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังผ่านอย.แล้วก็มีใบรับรองอย่างถูกต้อง มันก็เลยทำให้พรแบบเออมั่นใจที่จะแบบใช้กับน้องสาวเรานะคะหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีมาให้สามแท่งข้างในนะคะ เดี๋ยวพรจะแกะให้ดูนะคะว่ามันหน้าตาเป็นยังไง นี้เลยนะคะเป็นสามแท่งแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ sterile อยู่ในนี้นะคะ เราก็จะใช้แล้วทิ้งนะคะ เราจะไม่แบบว่าเอากลับมาใช้ซ้ำหรือว่าจะใช้แค่ครึ่งหลอดแล้วก็เอามาใช้อีกในรอบถัดไปนะคะ เราจะใช้หนึ่งครั้งหนึ่งหลอดแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะก็ฉีกออกจากซองนะคะ น้องเขาก็จะมาเป็นเหมือนแบบหลอดฉีดยาแบบนี้นะคะ ซึ่งการที่เราจะฉีดเจ้าตัวนี้เข้าไปในช่องคลอดเรานะคะเราจะทำแบบท่ายืนหรือท่านอนราบก็ได้นะคะแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะบิดหัวเจ้าตัวนี้ออกอย่างนี้ปุ๊บป๊อกออกมาแบบนี้นะคะหลังจากที่เราบิดหัวน้องเขาออกแล้วนะคะเราก็จะทำการสอดเข้าไปในช่องคลอดเรานะคะฉีดจนหมดหลอดนะคะแล้วก็เอาออกมานะคะหลังจากนั้นนะคะรอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะสักพักหนึ่งนะคะมันก็จะมีสิ่งสกปรกสิ่งตกค้างต่างๆในช่องคลอดเรานะคะไหลออกมาพร้อมกับเจ้าเจลที่เราได้สอดเข้าไปหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมใส่แคร์ฟรีด้วยนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกไหลออกมาเพิ่มเติมนะคะเพราะฉะนั้นเออเราก็แปะไว้นะคะกางเกงในเราจะได้ไม่สกปรกเนาะคือพอน่ะใช้ประมาณสามวันนะคะคือมันก็ค่อยๆเห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆนะคะปัญหาการตกขาวแบบมีกลิ่นอ่ะมันก็ได้หายไปเกือบจะหมดเลยนะคะหรือสำหรับใครบางคนนะคะที่มีปัญหาเรื้อรังมานานๆนะคะมีการสะสมของเชื้อแบคทีเรียเชื้อรามาเป็นระยะเวลานานนะคะก็อาจจะต้องใช้น้องเขาจำนวนเยอะขึ้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนเลยเนาะข้อสำคัญนะคะก็คือห้ามใช้เจ้าตัวนี้นะคะระหว่างที่มีประจำเดือนนะคะแต่จงใช้เจ้าตัวนี้นะคะหลังจากที่มีประจำเดือนนะคะทุกคนเพราะว่าการที่เรามีประจำเดือนใช่ปะเราก็จะมีสิ่งตกค้างมีประจำเดือนในช่องคลอดตกค้างนะคะยิ่งใช้เจ้าตัวนี้หลังมีประจำเดือนนะคะมันก็จะช่วยพาพวกสิ่งสกปรกพวกเชื้อราต่างๆนะคะที่อยู่ในช่องคลอดเรานะคะออกมาหลังจากปัญหานี้หมดไปนะคะเราก็อาจจะต้องใช้น้องเขาเรื่อยๆนะคะแต่ก็จะเปลี่ยนเป็นสองอาทิตย์ใช้ครั้งสามอาทิตย์ใช้ครั้งนะคะไม่เหมือนกับตอนที่เรามีปัญหาตอนแรกนะคะถ้าเรามีปัญหาก็คือใช้สองวันสามวันติดต่อกันนะคะแล้วมันก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ว่าถ้าหลังจากเนี้ยก็คือเราก็ควรที่จะใช้น้องเขาเรื่อยๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่กลับมามีปัญหาเดิมซ้ำๆนะคะผลลัพธ์หลังใช้นะคะส่วนตัวก็คือปลื้มมากชอบมากนะคะเพราะว่ามันทำให้ปัญหาน้องสาวมีกลิ่นเนี่ยหมดไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะแต่อาการตกขาวมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะต้องมีนะคะแต่ว่ามันก็น้อยลงแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะทุกคนแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยน้องสาวเราเออรู้สึกแบบแฮปปี้มากขึ้นนะคะจากนี้เราก็ควรที่จะทำความสะอาดน้องเขาบ่อยๆนะคะบ่อยขึ้นก็อาจจะเป็นสองอาทิตย์ครั้งสามอาทิตย์ครั้งนะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจเจ้าผลิตภัณฑ์ ISTER ตัวนี้นะคะเดี๋ยวพรจะใส่รายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อนะคะไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะพรลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย